สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับผมกลับมาพบกับช่องอ้ายพาเพลินนะครับ ก่อนจะรับชมคลิปวิดีโอรีวิววัตถุมงคลนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องอ้ายพาเพลินด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวพระสมเด็จ 7 ชั้นพิมพ์นิยมนะครับมาให้ท่านได้รับชมกันนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะพามาชมพระสมเด็จเกศไชโย 7 ชั้นพิมพ์นิยมนะครับผม เป็นพิมพ์หูปะบ่านะครับจำนวนการจัดสร้าง 2,999 องค์นะครับ ก็เท่ากับ จะมีแบบนี้นะครับ30 ลังนะครับจะมี 30 ลัง นะ บนพิธีนำฤกษ์เนื้อโรยมวลสารพิเศษ 30 องค์นะครับแช่น้ำมนต์9 ราตรี299 องค์นะครับนี่นะครับผมก็มีอยู่ เท่าไหร่7 องค์นะครับผมมีอยู่7 องค์ นะตอนนั้นราคาจองก็อยู่ที่ถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณ 1,500 นะครับ นี่ สร้างน้อยมากนะครับ เนื้อมวลสารปกตินะครับ อยู่ในนี้นะครับมวลสารปกติ299 องค์นะครับเนื้อโรยมวลสารพิเศษนะครับผม999 องค์นะครับแต่ เขารู้สึกว่าตอนนั้นเห็นเขาว่า เอาออก99 องค์นะครับเพื่อที่จะมาใส่นะครับมาใส่ในมวลสารปกตินะครับก็คือลุ้นนะว่าต้องมาลุ้นอีกที นะว่าในรังจะ ได้กี่องค์นะครับสำหรับมวลสารพิเศษนะครับปกติเดิมนะครับ99 องค์เนี้ยจะเก็บเข้ากุทั้งหมดนะครับก็เอาออก99ก็เหลือ900นะครับ900 องค์จะเก็บเข้ากุ นะครับซึ่งรุ่นนี้ผมยังไม่เคยทำคลิปลง ช่อง YouTube เลยนะครับที่เคยทำนะครับผมก็จะเป็นวาระ234 ชาตกาล สมเด็จพุฒาจารย์โตพรหมรังสีนะครับ นี่ รุ่นนี้ นะที่ผมเคย รีวิวลงช่อง YouTube ไปนะครับแล้วรุ่นนี้นะครับปลุกเสกวาระเดียว กับ รุ่นนี้เลยนะครับรุ่นเจริญพร8ทิศ นะครับในวาระสำคัญนะครับ234 ชาตกาล สมเด็จพุฒาจารย์โตพรหมรังสีนะครับใน ใน40 ปีนะครับใน40 ปี นี่ก็ไม่ได้จัดสร้างบ่อยเห็นไหม ไม่ได้จัดสร้างบ่อยนะครับวัดจัดสร้างในรอบ40 ปีเลยนะครับ นี่ ก็ ปลุกเสกพิธีพุทธาภิเษกนะครับวันที่23 พฤษภาคม 2566 นะครับซึ่ง ปลุกเสกเมื่อปีที่แล้วนะครับปีนี้ 2567 นะครับนี่ผมก็มี1ลังนะครับได้มาแค่1ลังนะครับแรงมากนะครับณตอนนั้น รู้สึกว่าแรงมากตอนนี้ผมไม่ทราบว่าไปเท่าไหร่แล้วนะครับแต่ก็ รุ่นนี้ถือว่าหายากกว่า เจริญพรนะครับ หายากกว่าเจริญพรนะครับเจริญพรจะสร้างเยอะกว่า นะครับเจริญพรนี่ก็จะเป็นวัดจัดสร้าง นะครับ แต่รุ่นนี้นะครับก็ปลุกเสกในพิธีเดียวกัน นะครับจะว่า วัดจัดสร้างก็ได้นะครับแต่ รุ่นนี้นะครับถ้าตามความจริงก็จะเป็นพระ พิพัฒน์นะครับจัดสร้างเพื่อหารายได้บูรณะมณฑลวัดไชโย นะครับ นี่เป็นพระสมเด็จ7ชั้นพิมพ์นิยมหูปะบ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า จะ สวยงามขนาดไหนนะครับ ส่วนรายละเอียดนะครับ นี่นะครับภาพชัดๆนะครับ เขาจะมีรายละเอียดเลยนะครับ นี่จัดสร้างเพื่อบูรณะปฏิสังขรณ์มณฑลประดิษฐาน รอยพระพุทธบาทพรศิวลี พระสังฆจายณวัดชโยวรวิหารตำบลชโยอำเภอชโยจังหวัดอ่างทอง เข้าวัดมาเลี้ยวขวาหลังศาลาเรียนสีเขียว ทาสี ภายนอก และภายในมณฑลนะครับปูกระเบื้องภาย รอบนอก นะครับ สร้างศาลากันแดดกันฝนพระสังฆจายนะครับ นี่ ส่วนมวลสารนะครับ ส่วนมวลสารนะครับของพระสมเด็จมีอะไรบ้างนะครับนี่นะครับผมขออนุญาตอ่านตามนี้นะครับผมนี่ก็จะมีเกสรดอกไม้เนื้อผงว่าน108นี่ผงวัดสำริด นี่หรือผงอิทธิเจ นะ แล้วก็ลำดับที่2เป็นน้ำมันจันทร์น้ำมันตั้งอิ่ว น้ำผึ้งป่าเดือน5นะครับแล้วก็ลำดับต่อไปนะครับ ก็จะเป็นพระสมเด็จนางพญานะครับ พระศิวลีผงน้ำมันหลวงพ่อกวย พระสมเด็จวัดละคังนะครับพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ แล้วก็ลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นพระสมเด็จเกศไชโย พิมพ์แข้งหมอนสร้างเขื่อน รุ่น2495นะครับ แล้วก็ปี 2515 2521 2531 2539 2541 2551นะครับนี่รายละเอียดการจัดสร้างถือว่า ชัดเจนนะครับ นี่ รายละเอียดนะครับหน้ากล่องเหมือนกันนะครับแต่หน้ากล่องนี้ก็เจือนจางแล้วนะครับเพราะว่า1ปีแล้วนะครับ1ปีแล้วนะครับ ออกเมื่อพฤษภาคม นะครับ ตอนนี้ กันยา67แล้วนะครับก็1ปีเต็มเลยนะ1ปีกว่าแล้วนะครับ รายละเอียดคร่าวๆนะครับ รายละเอียดคร่าวๆก็ อธิบายไปแล้วนะครับก็ไม่ได้มาจากตรงไหนเลยครับก็คือนี่แหละ นะครับเอกสารนะครับทำเนียบเลยนะครับ เอกสารเป็นวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่จัดสร้าง ในวาระ234 ชาตกาลนะครับสมเด็จพุฒาจารย์โตนะครับ แล้วก็วัดจัดสร้างในรอบ40 ปีด้วยนะครับไม่ได้จัดสร้างบ่อย นะครับ นี่ มาเดี๋ยวจะมาในลังนะครับ ในลังนะเดี๋ยวจะ เปิดโชว์นะเดี๋ยวจะเปิดโชว์สัก 4-5 องค์นะครับ เดี๋ยวจะก่อนที่จะเปิดลังนะครับเดี๋ยวจะเปิด กล่องนี้ให้ดูกันก่อนนะครับเป็นกล่องกำมะหยี่นะครับก็จะอยู่ใน รายการนี้นะครับ แช่น้ำมนต์9ราตรีนะครับจัดสร้างทั้งหมด299 องค์นะครับราคาณตอนนั้นก่อนพระออกก็อยู่ประมาณ 1,500 บาทนะตอนนั้นนะถ้าจำไม่ผิดนะครับนี่ เจริญพร ปลุกเสกพิธีเดียวกันนะครับ พิธีเดียวกันกับ รุ่นนี้เลยนะครับรุ่นนี้ที่ผมเอามานะครับ หมดเกลี้ยงนะครับทุกวันนี้ก็ยังมีหลายๆท่านถามอยู่นะ หลายๆท่านถามอยู่นะครับ นี่ ออกในวาระสำคัญนะต้องเน้นย้ำนะครับออกในวาระสำคัญปัจจุบันนะครับการจัดสร้างถือว่าก็มีการจัดสร้างอยู่ คือแบบ ท่านใดที่ไปวัดเนี้ยนะก็จะมีอยู่เรื่อยๆนะครับแต่วาระใหญ่ไม่ได้จัดสร้างบ่อยนะครับก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับผมในรอบ40 ปีนะครับ อย่างเราไปอย่างที่ผมเคยไปไม่ต้องใครที่อื่นเลยนะครับอย่างผมไปเนี่ยวัดระฆังนะครับแต่วัดเกศไชโยนี่ผมยังไม่เคยไปวัดไชโยนะยังไม่เคยได้ไปนะครับแต่ที่ผมเคยได้ไปก็จะเป็นวัดระฆังนะครับไปก็จะได้วัตถุมงคลเนี่ยนะไปร่วมบุญใส่ตู้ก็จะได้วัตถุมงคลพระสมเด็จ อะไรประมาณนี้พระสมเด็จ วัดระฆังนะครับเขาก็จะแจกจ่ายสำหรับผู้ที่ไปร่วมบุญนะครับอย่างน้อยๆก็ได้ร่วมบุญแล้วก็ยังได้วัตถุมงคล กับติดไม้ติดมือมานะครับแต่วาระสำคัญใหญ่นี่แหละนะครับ ไม่ได้จัดสร้างบ่อยครั้งนะครับไม่จัดสร้างบ่อย นะครับนี่ ก็เลยทำให้ปัจจุบันนี้ก็ หายาก นะครับ นี่ ปี66นะครับจังหวัดอ่างทองนะครับ นี่ ก็มีอยู่7องค์นะหายากมากทุกคน เนี่ยผมก็มีอยู่แค่นี้นะ นี่นะครับ ดูความสวยนะครับ แช่น้ำมนต์แล้วนะครับนี่ มวลสารนะครับเม็ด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 เลยนะครับ นี่นะครับ สวยงาม ใหญ่มากนะครับถือว่า ขอบ องค์นะครับผมจะ ใหญ่หนามาก นี่ เดี๋ยวให้ชมกันนะครับ หลายๆท่านก็คงมีเก็บไว้บ้างแล้วแหละ นะครับหรือบางท่าน ยังไม่มีแล้วอยากได้นะครับติดต่อ สอบถามได้เลยนะครับ วันนี้อ้ายพาเพลินเอามาแบ่งแล้วนะครับ เก็บเงียบไว้ เกือบปีนะครับเก็บเงียบไว้เกือบปีนะครับผมนี่ หลายๆท่านถามมานะว่ามีหรือเปล่าแต่ผมก็ปฏิเสธไปว่า ยังไม่ได้เปิดนะครับยังไม่ได้เปิดนะก็หาจังหวะดีๆนะครับก็จะมาเปิดแบ่งให้บูชากันนะครับเพราะว่าในลังนะครับ ช่วงนั้นนะครับก็ตกอยู่องค์ละ500นะครับตกอยู่องค์ละ500 บาท นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยนะครับไม่ค่อยได้พบเห็น นะครับแต่ที่เราจะพบเห็นก็จะเป็นพระสมเด็จ ในวาระ234 ชาตกาลนะครับรุ่นเจริญพรนะครับนี่คือรุ่นนี้นะ ที่เรายังคงเห็นอยู่นะครับ นี่รุ่นนี้นะครับ ที่ผมเคยเอามานะครับ ที่ผมเคยทำคลิปรีวิวไป นี่ เป็นสมเด็จ7ชั้นพิมพ์นิยมเหมือนกันนะครับมวลสาร ชนวนมวลสารเข้มข้นนี่ มวลสาร หลักล้านนะทุกคนมวลสารหลักล้านนะ แต่วันนี้ เราจะมาชมสมเด็จเกศไชโย7ชั้นพิมพ์นิยมพิมพ์หูปะบ่านะ พิมพ์หูปะบ่ากัน นะครับ นี่ก็คือรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดู รายการสร้างน้อยก่อนนะครับเป็นรายการแช่น้ำมนต์นะครับนี่ผมก็ได้มา7องค์นะครับผมได้มานานแล้วล่ะนะครับแต่เพิ่ง มาทำคลิปให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ นี่ผมเก็บจน จางแล้วนะครับ ปกติจะสีเข้มนะครับ นี่นะครับ นี่แช่น้ำมนต์มาแล้วนะครับผม แช่น้ำมนต์นะครับ แรกๆก็เปียกเลยนะ แต่ตอนนี้แห้งแล้วนะครับ ตอนนี้แห้งแล้ว7ชั้นนะครับสวยงามมากนะครับ นี่พิมพ์หูปะบ่านะครับเดี๋ยวจะเปิดลังให้ชมกันนะครับผมยังไม่เคยเปิดเลยนะครับวันนี้ก็จะ เปิดให้ชมไปพร้อมๆกันนะครับ แช่น้ำมนต์ ก็ เปิดให้บูชาเหมือนกัน นะครับแช่น้ำมนต์ผมก็เปิดให้บูชาเหมือนกันนะท่านใดสนใจก็ ติดต่อสอบถามได้นะครับ ท่านใดจะให้ จะฝากเลี่ยมก็เลี่ยมได้เหมือนกันนะฝากได้นะครับผมจะให้เลี่ยมแบบไหนอะไรยังไงนะครับ ก็แจ้งมาได้เลยนะครับ นี่ สวยมากนะครับขอบหนามากนะครับ แช่น้ำมนต์นะครับสร้างเพียงแค่299องค์นะสร้างน้อยมากนะครับจะไปดูในรังกันนะครับ ในรังนะ สร้างน้อยแล้วอีกอย่างก็เก็บเข้ากุบางส่วนนะครับ นู่นแหละ กุแตกเมื่อไหร่นะครับผม แรงแน่นะครับแรงแน่นอนนะครับ แต่ก็ต้องเก็บไว้ หลายหลายปีนะครับ จนมีการบูรณะ โบสถ์ใหม่อะไรใหม่นะ นั่นแหละ ก็อีกหลายปีนะครับไม่รู้จะอยู่ถึงหรือเปล่านะครับน่าจะเป็นนู่นแหละช่วงลูกหลานนะ กว่าจะรอกุแตกก็นู่นแหละลูกหลานนะครับ รุ่นลูกรุ่นหลานแล้วล่ะนะครับ นี่ เพราะเขาเพิ่งบรรจุ นะเพิ่งบรรจุเข้ากุนะครับได้ปีเดียวนะครับ นี่นะครับรายละเอียดนะครับถือว่ามวลสาร หลักล้านนะแต่ละรายการนะครับ นี่สมเด็จวัดระฆังด้วยนะครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับผมก็ยังไม่เคยเห็นนะผมก็ยังไม่เคยเห็นนี่ผมก็ตั้งโชว์ไว้ จนซีดเลยนะครับ เดี๋ยวมาชมด้านในกันขออนุญาตกรีดด้านหลังนะครับ นี่ ทุกองค์ผมรับประกันแท้หมดนะครับ ใจจริง ก็ยังไม่อยากปล่อยนะแต่ก็ หลายๆท่านเนาะ ที่ล่าสุดที่ผมเพิ่งปล่อย ของวัดโพธิศาสตร์ไปนะครับเป็นพระสมเด็จ <laughs> หลายๆท่านก็อยากได้กันนะครับผมก็เลยนึกได้อ๋อผมมีพระสมเด็จ เกศไชโยอยู่นะ นี่นะครับ ยังไม่เคยแกะเลยนะครับนี่ อ๋อด้านหน้าเขาไม่ได้ใส่ซีลนะแต่ก็ ไม่น่ามีร่วงนะเพราะว่า ไม่มีเสียงกอกแกกอะไรเลยนะเดี๋ยวก็ ท่านใดสนใจเดี๋ยวผมก็จะ ก่อนส่งนะครับก็จะอันนั้นให้ แปะหน้าให้นะครับเดี๋ยวผมจะตัด กันกระแทกให้นะครับ นี่นะครับ นี่ เดี๋ยวมาชมกันนะครับ นี่นะครับ นี่ มวลสารนะครับ ท่านใดสนใจนะครับผมก็ต่อมาได้เลยนะครับ ติดต่อมาได้นะครับหรือจะฝากเลี่ยมด้วยนะครับก็ยินดีรับฝากนะครับ ยินดีรับฝากนะครับ นี่นะครับ มวลสารเป็นเม็ดๆเลยนะครับนี่ นี่นะครับ ทุกองค์นะครับรับประกันแท้ทุกองค์นะครับ นี่ก่อนส่งนะครับผมก็จะคัดให้ก่อนนะ จะคัดให้องค์สวยๆไปนะครับแต่ผมว่าไม่น่าจะมีปัญหา องค์นี้ตอนปั๊มเสร็จน่าจะ ผู้สร้างนะครับน่าจะกดแรงไปหน่อย <laughs> น่าจะกดแรงไปหน่อยนะครับ นี่ องค์ ก็จะคัดให้แบบองค์ที่แบบ สมบูรณ์ก่อนนะครับท่านใดที่มาที่หลังนะครับไม่ทันก็ต้อง ได้องค์ที่มีแบบตำหนิไปนะ ตำหนิก็จะเป็นส่วนน้อยนะ นี่นะครับอ๋อจะมีรอยกดรอยจับนะ รอยจับ แต่องค์พระหนามากทุกคน หนา นี่เดี๋ยวผมจะให้เปรียบเทียบกับรุ่นเจริญพร จะเปรียบเทียบกับรุ่นเจริญพรนะครับ นี่แต่ละองค์นะครับจะ มีตำหนิ ไม่เหมือนกันนะครับ นี่ บางองค์ก็มีตำหนิบ้างอะไรบ้างนะครับ นี่แต่หากท่านใดสนใจนะครับท่านใดสนใจแจ้งมาได้เลยนะหมดแล้วหมดเลยนะครับหายากนะครับหายากด้วย นะ นี่ เดี๋ยว ดูรุ่นเจริญพรนะครับ นี่นะครับจะดูรุ่นเจริญพร นี่นะครับ เจริญพร จะสูงกว่านะครับดู จะสูงกว่านิดหน่อยนิดนึงนะครับ แล้วก็ความหนานะครับ ความหนา สมเด็จเกศไชโยจะหนากว่า นี่แต่การปั๊มนะครับรู้สึกว่า สมเด็จเกศไชโยนะครับ พิมพ์ปะบ่าจะลึกกว่านะครับ ส่วนเจริญพรนะครับของ เจริญพรก็จะตื้นกว่า แล้วก็บางกว่า นะครับแต่องค์นี้หนา หนามากๆเลยนะครับ นี่ อย่าลืมนะครับสร้างน้อยนะครับสร้างเพียงแค่30ลังเท่านั้นนะครับ 2,900 นะครับตีเป็น 3,000 นะครับ ตีเป็น 3,000 นี่ ท่านใดสนใจผมก็จะคัดแบบองค์สมบูรณ์ให้แล้วกันนะครับแต่ขอบนะครับอาจจะมี บิ่นบ้างอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับ แบบนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับแบบนี้นะครับ ถ้าองค์ไม่สมบูรณ์ก็จะมีองค์ตำหนินะครับผมอันไหนมีตำหนิคือผม จะไม่ปล่อยไปนะครับ องค์ไหนนะเดี๋ยว น่าจะองค์นี้นะครับ นี่น่าจะองค์นี้ นะครับจะมีตำหนิ นี่นะครับ จะมีตำหนิ นี่นะครับจะมีตำหนิแบบนี้จะไม่ปล่อยไปนะครับผมองค์นี้ผมขอเก็บไว้เอง นะขอเก็บไว้เอง เผื่อราคาขึ้นนะครับ เผื่อราคาขึ้น ตอนนี้ผมก็ไม่ได้เช็คเลยนะครับเพราะว่าเช็ค ไม่เจอนะครับไม่เจอเพราะว่าหายากนะครับ ตอนช่วงแรกๆก็ยังมีการปล่อยหมุนเวียนกันนะครับสักพักหายไปเลยสักพักเงียบเลยนะครับ ก็ไม่ค่อยมีคนเอามาปล่อยเลย นี่ นะเดี๋ยวผมก็คัดอีกทีนะครับแต่ที่เป็นมวลสารพิเศษผมไม่แน่ใจว่ามีทุกลังหรือไม่นะครับ ก็ต้องหาดู แกะสัก 4-5 องค์นะครับตอนนี้แกะเยอะเลยนะครับ นี่แบบนี้ผมก็เหมาะดูเป็นตำหนิไปนะครับ ก็ท่านใดนะครับผม ปิดแรกๆก็จะได้องค์สมบูรณ์ไปนะครับหลังๆก็จะได้ตำหนินะครับได้ตำหนิ ถ้ายอมรับสภาพได้ก็ ส่งให้นะครับ นี่อีกอย่างคือสร้างน้อยด้วยนะ สร้างน้อย หนา องค์พระสมเด็จหนามาก นี่นะครับ นี่ผมก็เพิ่งเห็นนะ เปิดเรื่อยๆเลยนะครับ เปิดชม นี่ สมเด็จเกศไชโยนะครับ เป็นพระสมเด็จเกศไชโยนะออกวัดไชโยนะครับวรวิหารนะครับจังหวัดอ่างทอง นะครับ ออกในวาระใหญ่ด้วยนะครับในวาระ234ชาตกาลนะครับ นี่อ๋อมีตกขอบด้วยนะครับ ตกขอบแล้วผมก็จะตรวจสอบอีกทีนึงนะครับ นี่ สวยงามนะครับบางองค์ก็มีตำหนิบ้างอะไรบ้างนะครับ นี่ ถ้าชอบนะครับผมก็ติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์โทรศัพท์หรือช่องทางไลน์นะครับ2ช่องทางเท่านั้นนะทุกคนนะ2ช่องทางเท่านั้นนะครับ นี่ เป็นเนื้อมวลสารปกตินะครับ มวลสารปกติแต่ก็หลักล้านเหมือนกัน นะครับก็หลักล้านเหมือนกันนะครับหรือ ท่านใดสนใจนะครับผมแช่น้ำมนต์นะครับจัดสร้าง299องค์นะครับ จัดสร้าง299องค์ นี่ก็มี7องค์นะครับมีเพียงแค่7องค์เท่านั้น นี่ก็จะได้กล่องกำมะหยี่แบบนี้เลยนะครับ เลือกเอานะครับชอบแบบไหนก็ เลือกเอาบูชานะครับ แต่ทุกองค์นะครับผมรับประกันแท้ทุกองค์ นะครับไม่ให้อยากเปิดอีกนะ สวยจริงนะครับแต่ก็มีตำหนินะครับ แต่ก็มีตำหนินะอย่างว่าเนาะพระผงนะครับ แต่ถึงขั้นแตกหัก ยังไม่เจอนะถึงขั้นแตกหักยังไม่เจอ ตอนนี้ก็จะปีแบบ ปั๊มไม่เต็มอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ โอ้โหดูเห็นไหมเม็ดเม็ดนี่คือมวลสารนะ เม็ดเม็ดดำๆนี่คือมวลสารนะครับ ข้างๆก็จะมี ทุกองค์นะครับ รอยจับ เหมือนจับแรงไปหน่อยอะไรเงี้ยนะ ขอบใหญ่ด้วยนะครับ นี่มวลสารนะครับเม็ดดำๆนี่คือมวลสารนะครับ คือมวลสาร อ่ะนี่นะครับ อ่ะก็ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะ ประมาณนี้ท่านใดสนใจนะครับก็ ติดต่อมาได้เลยนะครับผม พระสมเด็จนะครับรุ่นเจริญลาภนะครับ ชื่อรุ่นชื่อเจริญลาภนะ เจริญลาภ แต่แบบนี้นะครับผมมีอยู่3องค์นะครับ รุ่นเจริญพร8ทิศนะครับ มีเพียงแค่3องค์เองนะครับ นี่ อ่ะ ประมาณนี้นะครับส่วนแช่น้ำมนต์ก็มี7องค์นะครับโอเคนะครับผมก็ฝากกดติดตามช่องอ้ายพาเพลินด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆแบบนี้นะครับผมจะเป็นรุ่นอะไร ก็ติดตามไว้นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับใน EP ถัดไปสำหรับวันนี้อ้ายพาเพลินก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ